ถัดไปค่ะหมายเลข 12 นะคะมากันเป็นทีมเลย คุณณฐาภพค่ะ คุณณัฐพงศ์นะคะ แล้วก็คุณปัทวิกรค่ะ มาในตัวละคร Tyranid Warrior Battle Sister ค่ะ แล้วก็ Space Marine Titus นะคะ จากเรื่อง Warhammer 40K ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย
ในอนาคต 40,000 ปีข้างหน้ามนุษยชาติ ภายใต้การนำขององค์จักรพรรดิ ได้ต่อสู้กับผู้รุกรานจากต่างดาวที่เรียกว่าทีรานิด มนุษย์พ่ายแพ้หลายครั้ง แต่เพราะเทวทูตที่องค์จักรพรรดิส่งมามนุษย์ยังคงมีความหวัง
เซนเตอร์ติดต่อฐาน รายงานสถานการณ์ด้วย
ข้า Space Marine แห่งองค์จักรพรรดิรักษาชีวิตของเจ้าไว้ แล้วข้าจะเข้าไปช่วย
ไม่นะ
หยุดนะ ทหารหลบออกไปก่อนที่เหลือให้เป็นหน้าที่ข้าเอง ชา ในนามของจักรพรรดิ ในนามขององค์จักรพรรดิ ตายซะเถอะ หน้าที่ของข้าคือการจัดการศัตรูขององค์จักรพรรดิ ศัตรูของอิมพีเรียม พวกเรากลับกันเถอะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ หมายเลข 12 นะคะ โอ้โห ช็อตตกเวทีเมื่อกี้ยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ โอเค โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ จากเรื่อง Warhammer 40K นะคะ